สวัสดีครับผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา ทำปุ๋ยน้ำครับผมบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ มะนาวไม่ค่อยจะติดดอกไม่ออกผลทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้มีเคล็ดลับดีๆ พาคุณผู้ชมไปทำนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆของใช้ในครัวเรือนของเรานี่นะครับ สามารถทำให้ มะนาวของเราติดดอกออกผลเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ก่อนที่จะไปรับชมนะครับพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับเราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอก ออกผลลูกดกเต็มต้นด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมา บำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี อย่างแรกก็จะมี นี่ครับยาพารา ห้า เม็ดเราจะใช้ยาพารานี้พ่อเพลินจะใช้ห้าเม็ดแล้วก็อย่างก็คือนี่ครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ผงชูรส อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับโปรตีนวิตามินมากมายครับก็คือไข่นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ยาพาราให้เรา นำมาทุบหรือว่า มาบดให้ละเอียดก่อนนะครับ เมื่อเราได้ยาพาราของเราแล้วให้เราเทลงไปในภาชนะที่เราจะผสมเลยนะครับ ไข่ไก่ ให้เราตอกลงไปแบบนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ครับ หนึ่งช้อน เสร็จแล้วเราก็คนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ในไข่ก็จะมีประโยชน์ต่อต้นพืช ต้นไม้แน่นอนครับทุกคนคงจะรู้กันนะครับ และวันนี้เราจะนำนี่แหละครับ ไข่ไก่ มาทำปุ๋ยน้ำเร่ง ให้ต้นมะนาว และทำให้ต้นมะนาวของเรา ออกลูกดกน้ำเยอะ และอีกอย่างก็คือออกลูกได้ทั้งปี และ ดกจนกิ่งแทบหักนั่นเองครับ ผงชูรสผงชูรสเมื่อเรานำมาใช้กับต้นพืช ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ก็สามารถนำมาบำรุงได้นะครับ แล้วจะทำให้ต้นไม้ของเราหรือว่าต้นพืชของเราใบเขียวขั้วเหนียว และเร่งดอกเร่งผล ได้ด้วยนะครับ ยาพารา ยาพาราก็จะช่วยนะครับ ในการกระตุ้นครับ กระตุ้นให้ มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดก และอีกอย่างก็คือ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี นั่นเองครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายๆครับ ในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ให้เราใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ ผสมให้เข้ากันอีกทีนึง เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบง่ายๆแบบนี้เลยครับ แล้วให้เรานำใส่ใน เครื่องฉีดพ่น ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามานะครับ นี่ครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาสองลิตรนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้เราปิดฝาครับ ปิดฝาเสร็จ ให้เราเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้าน ของต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่น ได้เลยนะครับ ไปนะครับ เราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราด้วยปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับ จะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ เต็มต้นแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ เคล็ดลับง่ายๆทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม